นะเจริญพรผู้มีบุญมากทุกท่านนะ ดีเนาะยังได้มาวัดมาสร้างบุญ นั่งธรรมะ ทำความดีกันเนี่ย วันนี้ก็จะเทศ เกี่ยวกับคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ชื่อว่าหลวงปู่วัดปากน้ำสอนอะไร เนี่ยตอนที่3เรื่องหลักการเจริญภาวนา ก่อนถึงตรงนั้นก็ขอเกริ่นนิดนึงฮะว่า เป็นการยากมากๆในการนำเอาธรรมะ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนี่ยมาเทศมาพูดมาคุยเนี่ยถือว่ายากมากเพราะธรรมะท่านลุ่มลึกมากเลย